สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ งวดวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชุดสรุปนะคะ วิเคราะห์ตัวเลขหวยลาว แบบที่ตัวเลขชุดนี้นะคะ ใครที่ตามอยู่ก็จะทราบว่าเป็นการจับชุดนะคะ แล้วก็สรุปจากเลขวิ่งเลขเด่นที่เรามีนะคะ ในแต่ละงวด แล้วก็นำมาวิเคราะห์หาตัวเลขที่เป็นเลขเด่นนะคะ จับชุดให้ สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัวบนล่าง แต่ว่าในชุดนี้นะคะ จะมีตัวเลขที่นำมาทั้งหมดเลยเนี่ย ห้า ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นชุดนี้จะมีตัวเลขที่มากกว่านะคะ ใครที่ชอบชุด สาม ตัว ให้ใช้ชุดนั้นนะคะ ใครที่ชอบชุด สี่ ตัวก็ใช้ชุดนั้นได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบเลขตัวเดียวเราก็มีเลขวิ่งให้นะคะ ส่วนตัวเลขต่างๆที่เราลงให้ในงวดก่อนๆนะคะ ในคลิปก่อนๆ ก็จะดึงมาจากตัวเลขชุดนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นการฟันธงชุดนั้นเลยนะคะ สามตัวก็ชุดนั้น สี่ตัวก็ชุดนั้นนะคะ แต่ว่าในชุดนี้ก็จะมีตัวเลขที่มากขึ้น ขอย้อนไปงวดวันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ ผลของ ห้า ตุลาคมออกมาเป็น สามเก้าเจ็ดสี่ สี่ตัวนะคะ ออกเป็น สามเก้าเจ็ดสี่ เรามีตัวเลขที่ให้ไปในรอบที่แล้วเป็น หก ตัวนะคะ มีเลข แปด กันไว้ หนึ่ง ตัว แต่ว่าเลข แปด ไม่มา มาเลขตรงกลางนะคะ เลข เจ็ด กับเลข สี่ นะคะ ออก สามเก้าเจ็ด เจ็ดสี่ นะ เราได้ตัวเลขเข้า สอง ตัวเนาะ แล้วก็ เจ็ดสี่ ในรอบนี้มาติดกันนะคะ หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจับให้จะมีชุด เจ็ดสี่ นะคะ ในรอบนี้ที่ตรง ส่วน สาม ตัว สี่ ตัวไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มี เก้า ในรอบนี้ให้นะคะ เรามี เจ็ด กับ สี่ สอง ตัว ชุดนี้เข้าที่เลขเด่นตรงกลางนะคะ แล้วก็ช่องสีเขียวที่เป็นเลข สี่ นะคะ เข้า สอง ตัวในรอบนี้ก็ได้ไปสำหรับ เจ็ดสี่ ชุดนี้นะคะ เราบอกแล้วนะคะว่าชุด สอง ตัวเราไม่ได้เน้นที่บนล่างเป็นหลักนะ แต่ว่าคือจากสูตรก็จะเน้นแถวบนเนี่ยเป็นล่างนะคะ แถวล่างเป็นบน แต่เวลาเอาไปใช้ก็ขอให้ใช้ทั้งสองแถวรวมกันไปเลยนะคะ ตัวเลขจะมากหน่อยนะ สำหรับใครที่จะดูชุดนี้ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางก็ได้นะคะ เอาไว้เป็นตัวเลือกในการเอาไปตัดสินใจนะ เพราะว่าตัวเลขที่บอกเนาะ เราก็คัดมาจากสูตรที่เรามีนะคะ ตัวเลขที่จับให้ก็เอามาจากชุดนี้แหละนะคะ แต่ว่าแยกจับเป็นชุดเดี่ยวๆให้ ในรอบนี้นะคะ ตัวเลขที่จับมา ก็มี ห้า ตัวเหมือนเดิมนะคะ รอบนี้ไม่มีตัวกันนะ จริงๆ สามเนี่ยที่เราเคยวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่า หลังจากออกรางวัลช่วงโควิดไปแล้วเนี่ย สามมาทุกงวดเลยนะคะ มีงวดเว้นงวด สี่สิบ กว่างวดแล้วนะคะ มีสามประมาณเกินครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น คิดอะไรไม่ออกจับสามไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างงวดที่แล้วมีสามไปแล้ว งวดนี้ก็อาจจะข้ามไปนะคะ ก็ลองเอาไว้เป็นแนวทางนะ คิดตัวไหนไม่ออกใช้สามไว้ก่อนเลยนะคะ รอบนี้เทรนเข้ามาดีมาก เลขสามนี่มาบ่อยมากนะคะ ไม่มาทุกงวดแต่มาเกือบทุกงวดตามนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า งวดหน้านะคะ มีเวลาเดี๋ยวจะเอาสถิติมาให้ดูกันนะคะ ว่าเลขสามมาบ่อยแค่ไหน สำหรับในรอบนี้นะคะ ตัวเลขเด่นสุดเลยของเราเป็นเลขสองนะคะ ตัวต่อไปเป็นเลข หนึ่ง เลขเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขแปด เลขศูนย์ อีกหนึ่งการสังเกตนะคะ ตัวเลขที่เป็นผลนะคะ เราสังเกตมาน่าจะเข้างวดที่สิบแล้ว สิบกว่างวดแล้วไม่ได้นับนะ แต่รู้สึกมันเข้าบ่อยมาก ตัวเลขจากงวดก่อนนะคะ มักจะติดตามมาในงวดต่อไปนะ ไม่เสมอไปนะ แต่ว่าเห็นเป็นเลขแนวนี้บ่อยมากนะคะ จะมาหนึ่งหรือสองตัวในงวดต่อไป มัน แต่ว่ามันไม่สามารถจะฟันธงได้นะคะ เป็นการสังเกตนะ อ่ะ มาเริ่มที่ห้าตัวนะคะ สองตัว เหมือนเดิมนะคะ จับแยกบนล่างซ้ายขวาให้ แต่ว่าเวลาเอาไปใช้ก็อย่าลืมเอาไปรวมนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าสูตรของเราเนี่ย ตัวเลขหลักของเรา มันจะตรงเป๊ะไปทุกงวดนะคะ มีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องปกตินะ อ่า มาที่สองตัวก่อนนะคะ สิบชุด เหมือนเดิม เรานี่ เราว่าเราเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ปากวาจาศักดิ์สิทธิ์เหรอ เพราะโดยปกติแล้ว ตัวเลขที่บอกว่าเป็นเลขเด่นของงวดนั้นนะคะ อย่างเช่นเลขในวงกลมสีขาวคือเลขเด่นสุดในงวดนี้นะคะ เรามักจะเจอปัญหาที่ว่าเลขในวงกลมไม่มา มักจะมาเลขลายล้อม งวดที่แล้วเราก็บอกว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใช้เจ็ดนะคะ แต่เจ็ดมาเต็มๆเลยงวดที่แล้วที่อยู่ในวงกลมสีขาว ไม่เป็นไรนะคะ เรายึดตามสถิติที่เราเจอนะคะ เจอสองเยอะสุดเราก็ใส่เลขสองมาก่อน สามตัวนะคะ มีทั้งหมดนี่สี่ชุดนะคะ ตัวเลขที่เราจับมาคือตัวเลขที่เราคัดแล้ว แต่ว่าใครที่อยากไปจับเพิ่มนะคะ จากตัวเลขห้าตัวเนี่ยมันจะจับได้ประมาณสิบกว่าชุดนะคะ เคยมีหลายๆงวดเนาะ อย่างงวดก่อนนั้นนั้นงวด งวดไหนอะที่ออกเลขแนวนี้เลยอะ สามตัวแต่เราไม่ได้จับให้นะคะ ก็เสียดายนะ เพราะฉะนั้นลองไปจับเองได้นะคะ ตัวเลขเด่นเน้นเนี่ยอาจจะไม่ได้จับพลาดไปนะคะ มันจับแล้วก็ได้เยอะ เราก็เลยพยายามคัดเอาตัวที่เน้นๆมาให้ งวดไหนนะ สองสามงวดที่แล้วนะคะ ที่ออกสามตัวเลยที่ออกเป็นเลขแปดแปด อะไรอะ แปด แปดแปดเก้าสี่นะคะ ตัวนั้นอะไม่ได้จับแปดเก้าสี่ให้นะคะ เสียดายมาก ชุดตัวเลขสี่ตัวนะคะ เราก็จับมาที่สามชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่างในรอบนี้เนี่ยตัวเลขเด่นนะคะ ที่เราคำนวณได้เราบอกเลยว่าเราเจอสอง รอบนี้เกิดจากการคำนวณนะคะ ไม่ใช่เลขกำลังวันนะ เลขกำลังวัน เราบอกเลยว่ารอบหลังๆเราไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้เลขคำนวณเป็นหลัก ตัวเลขในรอบนี้เลขเด่นสุดเนี่ยเป็นเลขสองนะคะ ใครที่จะยึดเลขสองตาม ก็ใช้เลขสองเป็นหลัก มาดูในชุดนี้ก็จะมีหนึ่งสองนะคะ ศูนย์สอง แปดสอง สองเจ็ด มันจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดนะคะ ที่เป็นเลขตัวเลขสองเป็นตัวร่วม แต่ถ้าเกิดใครที่จะใช้ฝั่งตรงข้าม ก็คือจะไม่มีเลขสองนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด แล้วก็แปดศูนย์นะคะ ได้เป็นชุดนี้ ก็จะมีตัวเลขหกตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบสองนะ แต่ตามที่เราคำนวณได้ได้สองกับเลขหนึ่งเนี่ยมาคู่กันเลยนะคะ เป็นหลักเลยก็จะเป็นตัวเน้นที่ หนึ่ง สอง นะคะ เป็นหลักนะ สำหรับใครที่ชอบแล้วก็เน้นที่ตัวล่างด้วยนะคะ แถวล่างก็เน้นที่ตัวบนนะ แต่ว่าเวลาใช้ก็อย่าลืมสลับกัน สามตัวนะคะ สามตัวในรอบนี้เราชอบที่ หนึ่งศูนย์สอง เราไม่ค่อยเห็นศูนย์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็น่าจะมาได้แล้วเนาะ ระวังเราบ่นถึงตัวไหน ตัวนั้นมักจะมานะคะ สองแปดศูนย์ อีกหนึ่งชุดสำหรับตัวสามนะ หรืออ่าได้แล้ว หนึ่งศูนย์สอง นะคะ ก็จะเป็นชุดนี้เรียงมาพอดีเลยนะ เหมือนงวดที่แล้วเลย ชุดสี่ตัวนะคะ ก็จะมีชุด หนึ่งสอง แปดศูนย์ นะคะ ชุดนี้ที่เราชอบ อีกชุดหนึ่งเนี่ยคือชุดนี้นะ ไม่ได้เน้นแต่ว่าชอบเหมือนกัน จริงๆอ่ะ สามชุดนี้เราคัดมาให้แล้วนะคะ แต่ชอบที่สุดคือชุดนี้ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ สำหรับใครที่ชอบเลขแบบความเสี่ยงน้อยแต่ว่าลงทุนสูงนะคะ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ งวดวันที่ แปด ตุลาคม สำหรับในรอบนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวิเคราะห์เจาะเลขหวยลาวนะคะ สวัสดีค่ะ